สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือพนักงานบริการนะคะ ซึ่งเราจะไปคุยกันกับคุณทันตา เลาวิลาวัณยกุลค่ะ ผู้ประสานงานมูลนิธิ Empower ค่ะ คุณทันตาอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องของข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือพนักงานบริการ ต้องขอถามก่อนนะคะ เพื่อให้คุณทันตาช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามูลนิธิ Empower เนี่ยค่ะ เอ่อเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ
มีบทบาทหน้าที่ทำอะไรแล้วมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อเรียกร้องให้กับพนักงานบริการได้อย่างไรคะ
ค่ะ มูลนิธิ Empower นะคะ เป็นมูลนิธิของกลุ่มพนักงานบริการที่รวมตัวกันแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมา โดยมีพี่น้อยจันทวิภาอภิสุเป็นผู้ช่วยในการรวบรวมกลุ่มและก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ
อืม
ถ้านับก็ต้อง สามสิบหก ปีที่ผ่านมา
โอ้ ค่ะ
นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมูลนิธิในประเทศไทยเป็นของคนไทยนะคะ
อ๋อ
มีอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อภาษาไทยว่าส่งเสริมโอกาสผู้หญิงนะคะ
ค่ะ อ๋อ
กลุ่มเราเป็นกลุ่มของพนักงานบริการผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะที่ทำงานอยู่ในและมีเครือข่ายอยู่ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกทั้งหมดนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทีนี้ เนื่องจาก สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หกสาม
ค่ะ
นะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันได้ส่งผลกระทบต่อพวกเรามากก็เลยทำให้เกิดข้อเรียกร้องขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ อืม ซึ่งข้อเรียกร้องกล่าวนั้นคือเพิ่งเริ่มมีการส่งข้อเรียกร้องกันหรือว่ามีการส่งข้อเรียกร้องกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วคะ
จริงแล้วเราออกจดหมายเปิดผนึกถึงรัฐบาลตั้งแต่ สิบเก้า มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
แล้วค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่รอบแรกนะคะ
อ๋อ
ว่า ธุรกิจตัวนี้มันต้องกระทบ ตอนนี้มันไม่ได้กระทบแค่ธุรกิจในไทยที่แค่พนักงานบริการหรือกลุ่มเครือข่ายนี้
อืม อา
แต่กลุ่ม
ค่ะ
สถานบริการทั้งหมด นะคะตั้งแต่โควิดรอบแรกจนถึงปัจจุบัน
อืม
สถานบริการถูกสั่งให้ปิดเป็นอันดับแรก
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อถูกสั่งให้ปิดปุ๊บคนที่ทำงานในสถานบริการทั้งหมดก็เท่ากับตกงานโดยทันที
ค่ะ อื
นะคะ
ม ค่ะ
เนื่องจากในประเทศไทยมีกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ค่ะ
นะแล้วก็เลยทำให้กลุ่มคนที่ทำงานอยู่ในสถานบริการทั้งหมด
อา
ไม่ได้ถูกยอมรับการเป็นแรงงาน ไม่ว่าเขาจะทำงานขายบริการหรือไม่ก็ตาม นะคะ
อ๋อ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าสู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน มีประกันสังคมมีสวัสดิการคุ้มครองแรงงานใดๆได้เลย
อืมอืม
นะไม่เกิดงานอีกนะฮะ
อืม ค่ะ เป็นปัญหาซ้อนปัญหาขึ้นมาอีก
ค่ะเพราะฉะนั้น ค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนทั้งหมดอ่าอย่างเช่นกลุ่มบริษัทต่างๆก็จะต้องถูกปิดในช่วงโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีอ่าสวัสดิการประกันสังคมเหล่านี้รองรับให้กับพนักงานของเขา
ค่ะ อ๋อใช่ ค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่เดือดร้อนมากนะคะ
อา
อ่าแต่ว่าคนที่ทำงานในสถานบริการโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเฉลี่ยมีอยู่แค่
อา
ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เข้าถึงในเรื่องของสวัสดิการประกันสังคม
อ๋อ อื
นะคะ
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เมื่อตกงานปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรที่จะมารองรับทั้งสิ้นนะคะ
อืม
จะไม่ว่ากี่รอบที่เกิดขึ้นนะจนถึงปัจจุบัน
อืมๆๆ ค่ะ
โควิดระลอกนี้สถานบริการก็ยังเป็นกลุ่มแรกที่ถูกสั่งปิดอยู่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้ต้องต้องเล่าถึงว่าพนักงานบริการโดยส่วนมากของประเทศไทย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่ดูแลครอบครัวค่ะ
อืม
นะคะในกลุ่มผู้หญิงที่ทำงานบริการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแม่นะคะ
อืม ไม่ใช่ปากเดียวท้องเดียว อา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราเฉลี่ยแล้วนะคะพนักงานบริการหนึ่งคนดูแลคนข้างหลังอยู่ประมาณห้าคน
อา
นะคะลองคิดดูง่ายๆนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะกระทรวงมหาดไทยเคยทำสำรวจสถานบริการนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้าน
อืม
นี่อันนี้สถานบริการนะแสนกว่าแสนสี่นะคะ
ค่ะ
อ่าถ้าคิดเฉลี่ยง่ายๆนะคะร้านหนึ่งมีคนทำงานอยู่ประมาณสิบคน
อืม
ก็ล้านกว่าแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
จำนวนคนล้านกว่าแล้วถ้าคนล้านกว่านี้ต้องดูแลคนข้างหลังอีกคนละห้านั่นแปลว่าเจ็ดล้านกว่าคนที่เดือดร้อน
อืม อืม ค่ะ
นะอันเนี้ยเห็นแบบชัดเจนมากๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเดือดร้อนได้ไม่ใช่น้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อเรียกร้องที่เรามาเรียกร้องขอที่รัฐบาลไทยเนี่ย
ค่ะ
ต้องเข้ามารับผิดชอบนะคะในการสั่งปิดที่ทำให้คนเหล่านี้ต้องตกงาน
อืม
ที่ทำให้คนเหล่านี้ยากลำบากไม่ใช่แค่ตัวคนทำงานแต่รวมกระทบไปถึงครอบครัว
ค่ะ ครอบครัว อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ลูกก็ยังต้องส่งเสียนะคะต้องไปโรงเรียนใช่ไหมคะถึงโรงเรียนปิดก็ยังต้องจ่ายค่าเทอมนะคะ
อา ค่ะ เป็น เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่
ใช่ไหมคะ
ที่มีการพูดกันข้างนอกเยอะมากนะ เรื่องค่าเทอมค่ะใช่
เยอะมากค่ะใช่ค่ะเพราะว่าประเทศเราไม่ไม่เรียนฟรีจริงนะคะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
เวลาจ่ายค่าเทอมนะถ้าบอกว่ายกเว้นค่าเทอมค่าเทอมอาจจะ สามพัน นะคะ
ค่ะ
แต่อาจจะต้องจ่ายค่ากิจกรรมพิเศษค่าบำรุงโรงเรียนค่านู่นนี่นั่นอีกประมาณหมื่นกว่า
อา ค่ะอืมอืม
อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็เป็นค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
ใช่ค่ะและแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ของกลุ่มพนักงานบริการคือคนที่เป็นแม่ค่ะ
อืม
ลองคิดดูสิคะว่าจะเดือดร้อนขนาดไหน
อืม นะ
นะ
งานไม่มีก็ไม่มีรายได้ อันนี้แค่เฉพาะในในกลุ่มของ
ใช่
ถ้าฟังดูแล้ว เอ่อ พี่ทันตาพูดถึงในกลุ่มเฉพาะกลุ่มสถานบริการเนาะ ที่มีพนัก
ค่ะ
พนักงานบริการ เอ่อ
ค่ะ
อ่า เรียกว่าอะไรล่ะ อ่า พนักงาน อ่า ให้ ให้บริการทางเพศว่างั้นเถอะนะ เหมือน เหมือนค้าประเวณีนะ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่ง ซึ่งแน่นอนกลุ่มเนี้ยเข้า
อ่า
เข้าไม่ถึงประกันสังคมด้วย อ่า
แน่นอน
อ่า นะคะ แน่นอนเลยว่าเขาไม่ถึง
แต่เราแต่เราไม่ไม่ไม่ใช่แค่กลุ่มนี้เท่านั้นนะคะที่เข้ามาถึงไม่ว่าคนที่จะเป็นดอแมนคนที่เป็นแม่บ้านคนที่เป็นงานรวมหมดค่ะเขาก็ตกงานเหมือนกันทั้งหมดเหมือนกัน
ค่ะ รวมไปด้วย อ๋อ อืม อันนี้ก็คืองานด้วย
นะไม่ว่าใครที่ทำงานอยู่ในสถานบริการคือตกงานทั้งหมดเลย
อ่า ในอันนี้เฉพาะในกลุ่มสถานบริการที่เป็น อ่า ลักษณะเป็นกลุ่มสถานบริการทาง อ่า ทางทางเพศเนาะ
ใช่
อ่า ก็
ใช่ค่ะ
แต่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พนักงานบริการที่ อ่า ทางมูลนิธิ Empower พูดถึง ไม่ ไม่ใช่แค่กลุ่มของพนักงานบริการที่สถานบริการนี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงกลุ่มอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วกลุ่มพนักงานบริการทั้งหมดนะคะก็จะมีกลุ่มที่ทำเป็นอ่าไซด์ไลน์นะคะ
อ่า
อ่ากลุ่มที่ทำอ่าในออนไลน์หรือกลุ่มที่ทำอ่าข้างถนนนะคะ
อืม
อ่าคนเหล่านี้เขาก็มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ่าเพียงแต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ก็อาจจะยังพอที่จะขยับขยายในการทำงานได้บ้าง
อื
นะคะแต่คนที่ทำประจำอยู่ในสถานบริการเนี่ยสนิทเลยค่ะ
ม อืม อืม นิ่งไปเลย
นะนึกนึกภาพออกเหมือนกับคนขายหมูปิ้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขายขายหมูปิ้งถึงเศรษฐกิจไม่ดีก็ก็ยังเปิดร้านขายได้เนาะ
อ่า ยังเข็นรถตัวเองไปขายได้
ใช่ไหมคะ อ่าอ่าใช่ค่ะแต่ว่าคนที่ต้องทำงานเป็นลูกจ้างในร้านก๋วยเตี๋ยวถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวปิดก็คือปิดเลยถูกไหมคะ
อ่า ปิดอ่า ใช่
อ่าค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่กำลังพูดถึง
ค่ะนะคะ
นะคะ
แล้วข้อเรียกร้องที่เราได้มีการเรียกร้องต่อรัฐบาลไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ล่าสุดก็คือปีนี้ก็มีการส่งข้อเรียกร้องไปอีกถูกต้องใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเรามีการเรียกร้องอะไรไปบ้าง
เราออก ค่ะเราเอาจดหมายเปิดผนึกตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ยเป็นฉบับที่สามแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะในในฉบับแรกตั้งแต่ สิบเก้า มีนา หกสาม
ค่ะ
ฉบับที่สองตอน ยี่สิบสอง มิถุนา หกสาม
อืม
แล้วก็ฉบับนี้เป็นฉบับที่สามคือ สิบเก้า เมษายน หกสี่
ค่ะ
นะคะ ที่ขอเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยต้องเข้ามารับผิดชอบกับคำสั่งที่ปิดสถานบริการ
อา
นะคะ เพราะว่า สิ่งที่เราเรียกร้องก็คือว่าขอให้รัฐบาลเนี่ย ช่วยในการที่จะ เยียวยาให้กับคนที่ทำงาน
อืม
ในสถานบริการเนี่ย ห้าพัน บาท
ค่ะ
จนกว่า จะกลับมาเปิดได้ นะคะ
อืม
แล้วก็ความจริงแล้วเราก็เรียกร้องให้ รัฐบาลเนี่ยต้องยก เลิกกฎหมายปราบปรามการค้าประเวณีสักที เพราะกฎหมายตัวนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
อืม อืม
กฎหมายตัวนี้มีแต่ให้โทษให้โทษกับสังคมด้วยนะไม่ใช่แค่คนทำงาน
ค่ะ อื
นะแต่ถ้าพูดในแง่ของคนทำงานกฎหมายตัวนี้คือตัวที่ทำให้คนที่ทำงานในสถานบริการทั้งหมด
ม
ถูก ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน
อืม อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมด้วยว่างั้นเถอะค่ะ
ถูกละเมิด
อ่าอันอันนี้เป็น
ใช่ค่ะถึงแม้เขาจะเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟถึงเขาจะเป็นแค่ดอร์แมนถึงเขาจะเป็น
ถูกเหมารวมไปแล้ว
คนทำงานในด้านอื่นก็ถูกเหมารวมแล้วก็ไม่ได้รับเหมือนกัน
อา
นะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
กฎหมายตัวนี้เนี่ยทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ไม่สามารถเข้าสู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน ลองคิดง่ายๆถ้ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน
อืม ค่ะ
วันนี้เขาก็ไม่เดือดร้อนนะคะ
อืม แต่ก็คงค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่ก็คงมีความคิดเห็นอีกหลากหลายแตก แยกย่อยกันไปอีกเยอะ ซึ่งประเด็นนี้เป็น เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
นอกนอกจากในเรื่อง
ค่ะ
อ่า ข้อกฎหมายที่ อ่า เรามีการเรียกร้องไปแล้ว อ่ะ เงิน เงินเยียวยาก็คือ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนี่คือต่อเดือนหรือว่ายังไงคะ ต่อเดือนต่อคนหรือว่ายัง
ต่อเดือนค่ะ
อ่า ต่อเดือนต่อคน
ต่อเดือนต่อคนใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ แล้วก็ข้อเรียกร้อง
จนกว่าจะกลับมาเปิด
ค่ะ ข้อเรียกร้องในส่วนของกฎหมาย
ค่ะ
และยังมีข้ออื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยเรียกร้องตอนฉบับที่สองว่าขอให้ลบประวัติความผิดทางอาญาของผู้ที่ทำงานบริการทางเพศ
อ๋อ
นะคะที่เคยถูกจับ นะคะเพราะว่า
อืม
ด้วยกฎหมายตัวนี้เนี่ยเมื่อถูกจับปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีประวัติทางอาญาทันที
อืม อืม
นะคะพอมีประวัติทางอาญาทำให้เขาไม่สามารถออกจากอาชีพได้นะคะ
อืม อืม ที่จะไปทำอาชีพอื่น
เห็นไหมคะว่า อื่นไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามีประวัติทางอาญาการที่จะไปหาอาชีพใหม่ยากแล้วค่ะ
อ่า อ๋อ
จะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ถ้ามีประวัติทางอาญาแบบนี้ถึงบอกไงคะว่ากฎหมายตัวนี้ไม่ได้ส่งประโยชน์อะไรเลยแทนที่จะทำให้คนได้ออกจากอาชีพก็ออกไม่ได้
อืม อ๋อค่ะ อืม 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 เรื่องนี้
เพราะเป็นกฎหมายอาญาค่ะ
ค่ะประเด็นนี้รู้สึกใน ในส่วนของ อ่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็เคยมีการพูดถึงในรายการด้วยเหมือนกันในเรื่องของประวัติ อ่ ประวัติ เอ่อ เนี่ยแหละคดีต่างๆเนี่ยแหละของ
ค่ะ
เอ่อ ผู้ต้องหาผู้ต้องโทษอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้มีการพิจารณาว่าจะจะลบหรือจะจัดการยังไงเพื่อให้คนเหล่านี้เมื่อออกมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสู่สังคมเพื่อที่จะมีโอกาสในการทำอาชีพอื่นได้ด้วยมีการพูดถึงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการมีประวัติทางอาญาเท่ากับเป็นอาชญากรนะคะ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้ข้อค่ะ
ซึ่งการขายบริการทางเพศไม่น่าจะมีความผิดร้ายแรงขนาดนั้นมั้งคะ
อืมนะอืมก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ควรจะต้องมามาถกถกกันเนาะมาร่วมคิดร่วมกันร่วมกันขบร่วมกันคิดนะคะแล้วในส่วนของข้อเรียกร้องต่างๆที่เรียกร้องไปเอ่อ
<laughs> ใช่ ค่ะ
เหลือเวลาอีกประมาณสัก สามสี่ นาทีได้รับเสียงตอบรับจากรัฐบาลยังไงแล้วเราจะขับเคลื่อนหรือติดตามอะไรยังไงต่อไปคะ
ทางคณะรัฐบาลก็ได้มีจดหมายตอบกลับมานะคะว่าได้ส่งเรื่องไปยังกระทรวงคลังแล้วก็ทางสภาพัฒน์แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ก็ยังไม่ได้เห็นความชัดเจนใดๆนะคะว่าท่านจะแก้ไขปัญหาให้พวกเรายังไง นะหรือรับผิดชอบต่อพวกเรายังไงนะคะที่เป็นเป็นความชัดเจนยังไม่เห็นนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
อ่าเพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ทำงานในสถานบริการไม่ได้มีแค่คนไทย
ค่ะ
นะคะยังมีกลุ่มที่เป็นชาติพันธุ์ยังมีกลุ่มที่เป็นแรงงานข้ามชาติคนเหล่านี้เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็มีเอกสารทางราชการทั้งทางประเทศต้นทางแล้วก็ทางประเทศไทยเราเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแต่กลับไม่ได้รับการ เยียวยาหรือช่วยเหลือใดๆเลย
ค่ะอืมค่ะ
นี่ก็ต้องอาจจะต้องเรียกร้องประเทศต้นทางให้เข้ามาช่วยเหลือแรงงานของเขาด้วยนะคะ
อื
ไม่ใช่เป็นภาระของประเทศไทยเพียงอย่างเดียว
ม อ๋อนะควรอาจจะมองไปถึงเรื่องที่ว่าน่าจะได้มีการประสานกันระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ อ่าฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าซึ่งตรงนี้คือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยอ่ารัฐบาลรับรู้ข้อเรียกร้องรับทราบแล้วนะอ่ารับทราบส่งสัญญาณตอบกลับมาแล้วว่าได้มีการรับทราบแล้วแต่ทางนี้เองก็อยากจะได้เห็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะอ่ากับกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ทีนี้นอกจากเราจะรอรอเพื่อที่จะเห็น
ใช่ ค่ะ
รูปธรรมต่างๆเลยนะคะในส่วนของเราเองได้ <laughs> อันนี้คงต้องรอในในส่วนของเราเองเราเราจะได้มีบทบาทหรือมีการที่ว่าเอ่อทำอะไรที่มันเป็นรูปธรรมกับสถานการณ์ดังกล่าวในข้อเรียกร้องตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะสำหรับเอ่อในส่วนของมูลนิธิและว่าเครือข่าย ค่ะ
ในในส่วนของมูลนิธิกับเครือข่ายก็ร่วมกันในการที่จะ สหรือแล้วก็จะทำ ในการช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีเงินทุนของกลุ่ม Red Umbrella Red Umbrella เป็นกลุ่มของพนักงานบริการโดย โดยสากลนะนะคะ
อ๋อค่ะ
คือเราเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะจริงๆแล้วเรามีเครือข่ายทั่วโลกนะคะ
อืม อืมค่ะ
กลุ่มพนักงานบริการมีเครือข่ายทั่วโลกค่ะ
ค่ะ
มีทั้งหมดสองร้ ร้อยสามสิบเจ็ด องค์กรใน เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศนะคะ
โอ้ ค่ะ
อ่าชื่อ
เยอะ
ชื่อว่าเครือข่าย เอ็น เอส ดับเบิลยู พี นะคะ
ๆค่ะ
แล้วก็ Red Umbrella ก็เป็นกองทุนของกลุ่มพนักงานบริการโดยเฉพาะ
อืม
ที่เอาเข้ามาในการเยียวยา และก็ช่วยเหลือเพื่อนพนักงานบริการในช่วงระหว่างโควิด ในขณะเดียวกันกลุ่มพนักงานบริการในไทยเองก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการในการช่วยเหลือกันกันเองนะคะในกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน
ค่ะ อืม
เช่นที่บ้านเรามีอะไรที่เช่นน้ำยาล้างจานมีสองถุงสามถุงก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนถุงนึง
มาแบ่ง อืมค่ะ
เอามาวางไว้ตรงกลาง ใครมีข้าวสารสองถุงก็เอามาแบ่งถุงนึง ใครมีไข่ ใครมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ
อืม
เอามา มาเหมือนกับมา มาแบ่งปันกัน มาแลกเปลี่ยนกัน เอาบ้านฉันขาดปลากระป๋อง
ค่ะ
เอาฉันหยิบปลากระป๋องไป อันนี้บ้านฉันมีมาม่าเยอะ
อืม
ฉันเอามาม่ามา อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ถ้ามันเกิดการแลกเปลี่ยน บางคนมีผ้าอนามัย
ค่ะ
เอาผ้าอนามัยมา
อา ค่ะ ก็
ในตอนนี้ก็ ก็ช่วยเหลือกันค่ะ
ค่ะก็
แล้วเราก็พยายามขอความช่วยเหลือไปยังทาง